สวัสดีนักเรียนที่อยู่ทางบ้านนะคะ วันนี้เพื่อนๆเรียนเรื่องสระเอะสระเออนะคะ เดี๋ยวเราไปชมคลิปกันเลยนะคะ
น้องๆจะได้พบกับสระเออสระเออครับพร้อมกันหรือยังครับ
พร้อมยัง
ถ้าพร้อมแล้วเราดูพร้อมๆกันเลยครับเริ่มจาก สระเอออ่านว่าเออ
เยี่ยมค่ะ
สระเออคือสระเสียงสั้นเกิดจากสระสามรูปผสมกันคือสระเอนำหน้าตัวอตามมาและสระอะอยู่หลังพยัญชนะต้นอยู่ตรงกลางระหว่างสระเอกับตัวออ่านเสียงพยัญชนะต้นก่อนแล้วตามด้วยเสียงสระเออ
อ่ะ อธิบายง่ายๆคือสระเอะเป็นสระเสียง สั้น เกิดจากสระสามตัวผสมกันได้แก่สระเอ เอาไว้ข้างหน้าใช่ไหมคะ สระอ อยู่ข้างหลังและสุดท้ายสระ อานะคะ อ่ะ
น้องๆครับเรามาดูวิธีการเขียนสระเอที่ถูกวิธีกันนะครับ
มาดูวิธีเขียนนะคะ เออ อ้าว ตัวสระเอลากจากหัวไปก่อนนะคะลูก ต่อไปออ่างนะคะ เขียนหัวมาก่อนนะคะ เหมือนการพยัญชนะทุกตัวเขียนหัวก่อนเสมอนะคะ สระเอะหน้าตาแบบนี้ เดี๋ยวในใบงานจะให้นักเรียนฝึกเขียนสระเอะตามเส้นปะนะคะ
ต่อไปเรามาดูคำการสะกดคำและความหมายคำที่ใช้สระเอกันนะครับเริ่มจากคำว่าเลอะ
อ่ะ มาฝึกอ่าน อ้าว เลอะ
คำว่าเลอะมาจากลอลิงผสมกับสระเอสะกดว่า
ลอเออเลอะ
อ่านว่าเลอะ
เก่งมากลูก
เปรอะ
เปรอะ
คำว่าเปรอะมาจากปอปลารอเรือผสมกับสระเอสะกดว่า
ปอรอเออเปรอะ
อ่านว่าเปรอะ
นะคะ ปอรออยู่ด้วยกันนะคะ เอาเขาเรียกว่าคำควบกล้ำ
เครอะ
เครอะ อันนี้อะไร อะไรควบกัน
คำว่าเครอะมาจากขอไข่
ขอไข่ควบกับรอเรือ
รอเรือ สระเอสะกดว่า
ขอรอเออ
อ่านว่า
เครอะ
เกรอะ คำว่าเกรอะ
อะไรผสมกัน
มาจาก กอไก่รอเรือผสมกับสระเอสะกดว่า
รอเรือ กอรอเออเกรอะ
ว่าเกรอะ
ตัวตรง
เยอะ
ตัวตรง
ยอยักษ์ผสมกับสระเออสะกดว่า
ยอเออเยอะ
อ่านว่าเยอะ
อ่าเก่งมาก
เลอะหมายถึง
ครับ
เปื้อน เปรอะเลือน ปะปน
เออเลอะก็หมายถึงเปื้อนนั่นแหละ อ่าเดี๋ยวคุณครูพาไปดูสระเออก่อน นะคะ เพื่อนๆที่บ้าน เพื่อนๆที่บ้านรออยู่ อ่าหันหน้าตัวตรง อ่ามาดูสระเออสระเออเป็นสระเสียงอะไรทบทวนก่อน ยาวอ่ะ
รู้จักกับสระเออกันบ้างไหมครับ สระเอออ่านว่าเออ
เออ
สระเออคือสระเสียงยาว
สระเสียงยาวอ่ะเดี๋ยวครูพูดให้ฟังดีกว่าสระเออคือสระเสียงยาวเกิดจากอะไรผสมกับอะไรบ้างสระเอ กับสระอ นะคะสระเอจะอยู่ด้านหน้า สระอจะอยู่ด้านหลังเวลาเขียนเอาพยัญชนะไปใส่ตรงไหน ตรงกลางอ้าวไปดูคำสระเออกัน
เรามาดูวิธีการเขียนสระ
มาดูวิธีการเขียน
ที่ถูกวิธีกันนะครับ
เขียนอะไรก่อนสระเอ แล้วก็ตามด้วย เก่งมากค่ะ เพื่อนๆที่อยู่ทางบ้านช่วยกันตอบด้วยนะลูก
ต่อไปเรามาดูคำ การสะกดคำและความหมายคำที่ใช้สระเออกันนะครับ เริ่มจากคำว่า เชอ
ชอ เก่งมาก
คำว่าเชอมาจากชอช้างผสมกับสระเออสะกดว่า
ชอเออ
อ่านว่าเชอ
เออเก่งมากลูก
เจอ
จอเออเจอ
คำว่าเจอมาจากจอจานผสมกับสระเออสะกดว่าจอเอออ่านว่าเจอ เธอ คำว่าเธอมาจากทอทงผสมกับสระเออสะกดว่าทอเอออ่านว่าเธอ
อืม
เรือ
รอเรือกระดกลิ้นด้วย
คำว่าเรือมาจากรอเรือ
รอเรือผสมกับสระเอออ่านว่า
ผสมกับสระเออ สะกดว่า
รอเออเรือ
อ่านว่า เรือ
อ่ะพอก่อนเดี๋ยวนี้เราจะทำใบงานสระเอสระเออกันนะคะเพื่อนๆที่อยู่ทางบ้านก็หยิบใบงานขึ้นมาแล้วก็เขียนคัดนะคะแล้วก็อ่านคำที่อยู่ในใบงานนะคะเดี๋ยวเพื่อนๆที่อยู่ทางโรงเรียนจะออกมาอ่านหน้าชั้นเรียนนะคะให้เพื่อนๆที่อยู่ทางบ้านถ่ายคลิปวิดีโอการอ่านใบงานนะคะส่งคุณครูในกลุ่มไลน์นะคะสำหรับวันนี้มีเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ